khăn tổ... cho tổ... Ai ai? Cái tổ... tổ... <laughs> bên <băng hơi> buồn... <laughs> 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 ไอยู่กับเธอัดฉันไม่มีวันพีลูกขอลูกขอเกินอะไรขึ้นกันหรอโอเค